หลานชายยกพาข้าวไปให้กินพู้น โอ้ เลิศ เลิศมาก มีออเดอร์เข้าเหรอ หืม
ไม่ไม่น่ะไม่เห็น
ตักมาเฮยหวานนะเฮย สอนคา ถั่วดินมาด้วย ฉันหิว อ๋อว่าสิซื้อเส้นเพอเมื่อวานนี่ ลืมแล้วเด้นี่ ลืมตั้งหลายอย่าง ลืมตั้งหลายอย่างเลยเธอ มาสาคร ให้ฉันรอแล้วได้อะไร ให้ฉันรอแล้วได้อะไร โอ้ย สัญญงสัญญาณ สัญญงสัญญาณสันดากก็ไม่มี
คอ
เทเอาน้ำมาเสิร์ฟของใครนี่ ไม่ได้ส่วนแม่มี่ลงน้องเนาะ มื้อวันศิลป์นะนี่ ใช่ อะไรนะของกินน่ะ แกงหน่อไม้หรอ
เบื่อ
ต้มยำอะไรน่ะ
วันวันมีแต่แกงหน่อไม้
โอ้ ยวันๆมีแต่แกงหน่อไม้ เบื่อมาก ถามว่าอยากกินหยังเหอะ
คันหมูเป็ดไก่ก็บ่อยาก อยาก
บ่ได้อยากหยัง เถิบเข้าไป
ไม่ใช่มันบูดแล้วเหรอ
เถิบเข้าไปสิเธอ อยากเอาเปไปผูกเนี่ย อยากอ้อมหัวตรงนี้น่ะ แล้วเอาเปผูกนี้ เห็นใครบ้างเนี่ย อย่างสู
คืออะไรต้มกระดูก
เอาปิ้งไก่ตายมากินเหมือนบอเทน อืม
สวัสดีตอนสายๆนะ ใครว่าไก่ตายเป็ดตาย
เบื่อมากเลย ปิ้งไก่บ้านหอยปางมาอีกละ
เบื่อกับข้าว บ่อยากจะไปกิน
อืม
มะม่วงกระซอสุก หอม อันนี้ก็ต้มกระดูกบน อันนี้ก็ต้มกระดูก เมื่อย เมื่อยน้ำสภาพอากาศ
มึงล้างนานเนาะ เต็มอยู่
แต่เมื่อคืนนี่ฝนตกเด้แต่ว่าตกปล่อยๆ
มึงก็คงเมื่อ
ตกประมาณตีสามอะ กูลงมาเข้าห้องน้ำ น้ำไหลหลังคา
นี่ได้มะม่วงมันแบบนี้มาปลูกนะ
อืม แกงไม่สมแต่เมื่อวานมาซืนว่ะ
จะส่งปะล่ะ
มันสม
สกปรกมากมึงเนี่ย ล่าสุด ปล่อยค่าเสือกไปจะไปของในไซ กินข้าวแล้วเราไปหาซะ อย่าว่าอะไรทำบอกจากขอบควายตัวเอง อืม ดอกมะขามคือกระดอกกระเดียดแต่ว่าต้นไหนนะบ่ มาต้นห้างคือบ่เป็น วันนี้ได้ต้นห้าพันบ่เป็น อ้าวก็เป็นกระดอกแท้
มะขามเสมอมันก็เป็นสองฤดูสามฤดู มะขามมัน ปีนะมันบ่เป็นได้อยู่บ้านบ่เป็นหมาก บ่มีมะขามกินเพราะมะขามเตียงเพราะว่า
อ้าว
ง่าก็สิหัก
ไม่แซ่บเลย บ่ ตอนเข้าไปพ่อนั้น ตอนนั้นของไผ่นี่เข้าตู้ในสายเปิด มาเฮียนนะ
ประตูวัดนั่นเด้ ตั้งเขาเลย
อืม เพราะว่าตู้เขาอยู่ในนี่นะ
ก่อนนั้นน้องไผ่มันมีตู้วาด เขาเปิดตู้วาด
อืมเขาบ่ต้องสอบเนาะเพราะว่าเขา
แล้วเขายังบอกไปส่งเขาอยู่ แล้วเขาเขาเฮียนมืออื่น
อย่าโทรมา แทน แทน กินข้าวบ่แซ่บ ใครโทรมาวะ
ม่วงกระสอบ <coughs> แต่ว่าปีนี้มักม่วงบ่ค่อยเป็นเด้ เป็นบางต้น บางต้นก็บ่ค่อยดกมันเป็นบางปีเนาะ ปีใดที่มันดกก็คือดกเบิดซุต้น นี่ต้นมะม่วงนี่ก็บ่เป็นมะม่วงกระสอ บางปีดกคือเต็มต้นอยู่
อืม เป็นอยู่ดอกมันอ่ะ
ปีนี้ปีนี้หากินยาก อยู่เฮือนน่ะเป็นอยู่ง่าเดียว ยัดโบกมะม่วงกระสอ ม่วงอันนี้หอม
เพียงเจแสดงนะมันเป็นอยู่ ไม่ได้ต่อยกินเบิร์ดเลย
เป็นบ่หลาย อืม เอาข้าวเดียวยัดลงไป
อร่อย โอ้สภาพปีนี้จักสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง
ทำนา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเราก็ได้
สิแห้งเบิ่งทรงสิแห้งแล้ง ปกติน้ำบ่เคยแห้ง <coughs> น้ำห้วยโมงยังแห้งเบิดเลย น้ำสระก็แห้งเบิด ฝนยังบ่ตกอยู่ ปีนี้ถือว่าแล้งสุดเลย ปกติเนี่ยเมษาเนี่ยมันก็ตกอยู่เดะ ปีนี้บ่มีฮอดฝน
ฟังเบิ่งเก้าสามสิบเมษา
อันนี้ว่าพายุเข้าหลายรอบแล้วเดะ วันที่นั้นวันที่นี้พายุเข้าก็เข้าอยู่แต่ว่ามันบ่ตก มันตกเขตอื่นบางเทื่อก็ตกพอปอกแป๊กปอกแป๊ก เมื่อวานอยู่บ้านก็ พอดินลาย เขาบ่ตก
บรรจารย์แหง นาจารย์นางอุดมไซ
แต่ว่าอยู่ตลาดเนาะ เขามีลูกฮวกขาย บ่รู้ว่าเขาเลี้ยงหรือมันตกเขตอื่น เต็มอยู่ ลูกฮวก
เขาเลี้ยงอะไร
เลี้ยงกับ กบนี่นะ กบหรือว่าปลา มันสิบ่ไข่ใส่หนองเก่าเดะ มันบ่ไข่ นอกจากฝนตกแล้วมันสิขึ้นไปไข่ อ่า หนองใหม่ที่มีน้ำอะ ที่มันแห้งแล้วแต่มันมีน้ำ หนองเก่า หนองเก่าบ่ไข่
สี่สิบพันพอกินอยู่ ทำว่าไหน
ฮวกนะ
อืม
ประมาณถ้วยนิดหน่อย
มาแกงกิน
แกงใส่น้ำมันส้ม ใส่ผักอีเลิศ หรือว่าเป็นหมก ลูกฮวก
อืม
ปีที่แล้วก็ถือว่ามีอยู่เดะ กบ แต่ว่ามันดับ ปีนี้ ปีนี้ก็ฮ้องแซวๆอยู่ ในสระฮ้องซุมื้อ ฮ้องเจ็ดแปดโตนะ กบนี่มันสิฮ้องแต่ตัวผู้ ตัวแม่มันบ่ฮ้อง
เจ้าผู้ห้องเอาตัวแม่
มันฮ้องหาตัวแม่ ฝนบ่ตกแต่มันฮ้องหาฝน คันฝนตกออกมาไข่เป็นฮวก เพราะว่า ฝนบ่ตกต่อเนื่องน้ำแห้งก็ตายอีก ฮวก
อยากจะย่างเป็ดเด้ ใครมีเป็ดขาย
บ้านตาย
<coughs> บ้านปลายไปแล้วจบ หมอเมื่อคืนนี่ เขาย่างมาแล้วแซ่บว่ะ อืม
มันแตงคือขมนะ กลางเว็นน่ะลมอยู่ แต่ว่ากลางคืนน่ะมิดซีรี
อืม ที่ป่นแมงแคงคือสิแซ่บเนาะ นี่นะ